กรี๊ดพิธาหย่อนภาพดีต่อใจกับแอฟ ลูกๆ แถมแคปชั่นชวนคิดไปไกลอีก มีภาพทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์น้องพี่พิมพ์ แอฟทักษอร และน้องปีใหม่ อยู่พร้อมหน้ากัน ทำเอาชาวด้อมส้ม แห่พากันแซวกระหน่ำโลกออนไลน์ ต่อมาหนุ่มพิธาก็ได้จัดเต็มให้อีกภาพ ฟินกันทั่วหน้า โดยหนุ่มพิธาได้โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพของเขาทั้ง สี่ คนร่วมเฟรมเดียวกัน โดยพิธาเป็นคนถือกล้องเอง ระบุแคปชั่นว่า Good to see you today at แอฟทักษอร แน่นอนค่ะ ด้อมส้มแซวกันต่อ แม้กระทั่งดาราคนดังก็เข้ามาคอมเมนต์แซวด้วย